สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านนะครับ คลิปนี้ครับพามาดูเลยครับ กำลังเป็นกระแสเลยครับ <laughs> กล่องประหยัดไฟครับ เปลี่ยนแอร์บ้านธรรมดานะครับ ให้เป็นแอร์โซลาร์เซลล์ครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ไม่ต้องแปลงแอร์นะครับผม เพียงแต่เอากล่องประหยัดไฟตัวนี้ไปติดตั้งนะครับ แล้วก็จะต้องมีแผงเนี่ยครับเนี่ยกำลังช่างทีมช่างของร้านเจริญแอร์กำลังติดตั้งครับ ใช้แผง 550 วัตต์ 2 แผงเท่านั้นครับ ง่ายๆครับ ไม่ซับซ้อนครับ ไม่ต้องแปลงแอร์ให้หมดประกันด้วยครับ นี่ครับ ติดง่ายๆเลยครับ เปลี่ยนแอร์เก่าที่บ้านท่านให้เป็นแอร์โซลาร์เซลล์เลยครับ ง่ายๆครับ ประหยัดค่าไฟ 30-70% เลยครับ ถ้าเป็นแอร์ที่บ้านเป็นอินเวอร์เตอร์นี่จะดีมากนะครับ จะได้ประมาณเกือบๆ 90% ไปเลย แต่ผมการันตีที่ 30 เป็นอย่างต่ำนะครับ นี่ครับทีมงานช่างติดตั้งระบบมาตรฐานครับ มีรางอลูมิเนียมเรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้ทั้งชุดนะครับ บ้านนี้บ้านพี่เขาบอกให้ติดทั้งชุดเลยครับ คือเฉพาะกล่องก็มีจำหน่ายให้นะครับ คือบางคนมีแผงอยู่แล้วเนี่ยก็เอากล่องไปก็ได้ครับ แต่บางคนบอกไม่มีอะไรเลยน้องได้ครับ ติดให้ทั้งชุดเลยครับ ไม่แพงครับ ราคาหมื่นหมื่นนิดนิดหมื่นหมื่นกว่าๆอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ โทรมาสอบถามครับ เพราะแต่ละหน้างานไม่เหมือนกันนะครับ คือบริการให้แบบครบวงจรไปเลยครับ รวมชุดติดตั้งเลยนี่ติดตั้งงานมาตรฐานครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ครับผมอันนี้เป็นรอยๆนิดนึงนั่นคือ <laughs> เลอะฝีมือไฟหงครับเดี๋ยวเช็ดดูแลให้ลูกค้าครับเรียบร้อยครับทีมงานครับนี่ครับตัวหน้าตาของกล่องประหยัดไฟครับ ติดตั้งง่ายครับ ใช้แค่สายโซลาร์เซลล์2สายบวกลบครับ จากด้านบนนะครับ จิ้มเข้ากล่องแล้วก็มีสายจากกล่องนะครับ ที่จะแปลง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานไฟบ้านครับเนี่ยครับ เข้าไปเสริมไปช่วย นี่ครับของอย่างของบ้านพี่เขาคนนี้นะครับ เป็น ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ 18,000 BTU นะครับ ของ มิตซูบิชิ Mr.Slim อันนี้แจ๋วเลยครับ สบายเลยครับ นี่ครับ เปิดระบบการทำงานแล้วครับ run แล้วครับ เดี๋ยวจับให้ดูเลยครับว่า โซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์จ่ายพลังงานให้ไฟบ้านเราเท่าไหร่เดี๋ยวดูตามไปเรื่อยๆครับนี่ครับนี่ครับเป็นไงครับนี่คีบไปดูเลยครับ ประมาณ10 11โมงครับตอนนี้ นี่ครับ 14 แอมป์ครับ
แดดดีมาก
ไม่ใช่แอร์กิน 14 แอมป์นะครับ อันนี้คีบสายโซลาร์เซลล์ครับ ว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยจ่ายพลังงานลงมาจากแสงอาทิตย์ 14 แอมป์ DC นะครับ ถ้าเทียบเป็นแอมป์เป็นทางไฟฟ้าก็อยู่ประมาณ 700 นะ 600-700 วัตต์นะครับ เนี่ยคีบไปดูทีเป็นไงครับ ชัดๆ เกือบ 15 ด้วยซ้ำโอ้โห สบายแล้วครับ นุ่มนวลชวนฝัน เป็นไงครับ ใช้กลางวันสบายๆครับชุดนี้ นี่ครับ เป็นไงครับ ติดตั้งง่ายๆครับ สวยงามครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจริญแอร์นะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ แปลงแอร์เก่าที่บ้าน ให้เป็นแอร์โซลาร์เซลล์ประหยัดค่าไฟ 30-70% ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ